สวัสดีค่ะ แม่ควงฟ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า
เดี๋ยวลองเบิ่งเพิ่นสิเอาเลขเข้ามาในกลุ่มบ่มันมาในกลุ่มก็บ่ออก
บ่แม่
อืม
เขาเจ้าว่าส่งผิดว่าซั้น
อันถ้ามาในกลุ่มก็สิบ่ออก
ว่าส่งผิดว่าซั้น
ส่งผิดคือบ่ลบออก
ก็ต้องเป็นให้เขาเจ้าลบมันจั่งสิออก
ก็นั่นล่ะ คันแม่นเอาเข้าในกลุ่มก็สิบ่อั่นเอาออก
อืม ส่งผิดว่าซั้นก็ถ้าเบิ่ง
เอามาเข้าในกลุ่มมันสิออกเบิ่งเหตุการณ์ก่อน ส่งก็ส่งโลดแต่ว่าคันมาก็บ่
ก็ออกแต่ใน YouTube กับ อั่น Facebook จันจิรานี่ล่ะ บ่ต้องลงในกลุ่ม
อืม
เพราะว่าก็สิเอาคนนั้นออก เอาออกบ่ล่ะ
เอาเขาออกตั่ว
แต่ว่าเขาเจ้าว่าเขาเจ้าส่งผิดว่าซั้น
คงสิเปิดแล้วบัดนี้
เบิดแล้ว
เขารู้ยินแล้วบ่
เอาลบเขาออกบ่ล่ะ
อืมลบออกโลดมากกวนบัดนี้ มันเพิ่นสิอิหยัง
อืม เอาใหม่ สวัสดีค่ะใหม่ก็ได้ สวัสดีค่ะ แม่ควงฟ้า
สวัสดีค่ะ
เป็นจั่งใดแม่งวดนี้ เป็นตาคือบ่
คือ
คืออยู่ติแม่
แม่น
อือ
<chuckles>
เป็นตาคืออยู่ จั่งใดก็ถูกติแม่
จั่งใดก็ถูก
โอ้
อืม
งวดที่แล้วนี่บ่ได้ปีนหัวให้
แม่นอภัยให้เด้อเด้อ
เพราะว่าแม่ บอกว่าฟันไปเลย 09 กับ 19 บ่ฮึแม่
90กับ19อิหยังนี่ล่ะฟันไปเลย
<chuckles> ออกปีนหัวเบิดเลย
<chuckles>
เนาะ
เออ
โอ๊ย เลขแม่เข้าคักอยู่เดะ
คันคนปิ้นเอาก็ได้
ได้เต็มเต็มเลยล่ะตำบนตำล่างเนาะ
ตำบนตำล่างเลยล่ะ อืม
โอ
ผู้เขาเสียใจบ่อาจจะเขาสิเบิ่งคลิปก็ได้
้ จ้า
จั่งซื้อได้เป็นหลายล้านปาน
โอ้ เขาเจ้าถูกนำหลายล้านติแม่
แม่น
ว้าด
เขาอาจจะหันหัวขึ้นหัวลงก็ได้มันตรงกับเลขเขามักบัดนี้มันตรงกัน
โอ
อาจารย์กับอาจารย์เดียวกันบัดนี้
้ บ่
มันก็ฟันเท่านั้นตั่ว
เพิ่นเขาเจ้ามี
อืมเขาเจ้ามีทุนทรัพย์หลาย
ทุนทรัพย์เนาะ
แม่นผู้เราบ่มีก็จะเวอยู่
อืม เอางวดนี้สิปีนหัวขึ้นหัวลงให้เบิดล่ะบัดนี้
อืม
คันแม่นมีตัวปีนสิปีนให้เบิดนะแม่
ให้มันใกล้ๆก่อนคือเก่าหั้นล่ะ
จ้า
เพิ่นก็สิมาให้อยู่เมื่อคืนก็มาให้อยู่แต่ว่ามันลืม
แต่ว่าเลขแม่ควงฟ้า
อืม
แม่นคักมื้อออก
แม่น
มื้อออกตอนเช้า เดี๋ยวจันจิราจะมาย้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ตอนเช้า จ้าจ้า
แต่ว่าต่องวดงวดนี้นั่น ตั้งแต่ต้นงวดพู้นน่ะ แม่ได้มาแล้วแม่นบ่
แม่น
โอ้
ได้มาแล้ว
จ้า ได้มาแล้วแต่ว่ายังบ่บอกไผ
ยังบ่บอกไผ
อือ
กักไว้ก่อน
กักไว้
เพราะว่าเมื่อวาน
มื้อนี้นั่นใกล้สิออกแล้ว ปล่อยจักสามโตจักคู่แหน่เด้อแม่
จ้า ก็ปล่อยไปนี่ล่ะ ได้เบิ่งมันสิไปจั่งใดมาจั่งใด
จ้า
มื้อวันศุกร์น่ะ
วันศุกร์ มื้อวันศุกร์แม่สิมาย้ำให้แม่นบ่
มื้อวันศุกร์หั้นเด้ มันก็สิ มันออกแล้วบ่
ออกวันเสาร์
ออก บ่ได้ออกวันอาทิตย์บ่
ออกวันเสาร์ วันศุกร์บ่ออก
มันออกวันอาทิตย์ โอ๊ยมันออก
ออกวัน ที่ 17
เออ ออกวันที่ 17
ตรงกับวันเสาร์
แม่น
บัดนี้
ตรงกับวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ วันเสาร์
จั่งหวะ มื้อนี้วันที่ 15เนาะ
เออ
15ตรงกับวันพฤหัสมื้อนี้ วันศุกร์ตรงกับ 16 17วันเสาร์
เออ 17 วันเสาร์
แม่นแม่ จั่งว่า อั่น สิเอาแนวทางต่องวดนำแม่ไปซะก่อนเนาะ
ไปซะก่อน
เพราะว่า
นี่ก็ดึงไว้
เผื่อ FC อั่น
แม่น
เบิ่งคลิปบ่ทันเนาะค่ะ
เออ ลองเบิ่ง
ฝันว่าจั่งใดล่ะแม่ แนวฝัน
ฝันว่าเขาเอาของมาให้อยู่ แต่ว่าคันตื่นมาผัดลืมซ้ำ
อื้อ
ฟ้าวแต่กังวลว่า โอ๊ย แกล้งแล้วสิเฮ็ดหยังขายบ่ทันหั้นนะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ขายของบ่แม่
เออ แม่น ตอนนี้ขายของอยู่
ขายดีหลาย
ก็พอขายได้
โอ้ พอขายได้อยู่
แม่น
กำลังหาลูกค้าไปเรื่อยเรื่อยเนาะ
จ้า
จ้า ผู้ใดเห็นแม่ควงฟ้า
ขอบคุณหลายๆ เด้อลูกค้าที่ อุดหนุน
จ้า
ให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อ FC ที่อุดหนุนน่ะลูกค้า
คือไปขายของมาแล้วก็ได้กลับมายามมื้อแลงก็สวดมนต์
จ้า
เวลาพักผ่อนก็บ่ค่อยอยากมีบัดนี้
บ่ค่อยอยากมีปานใด
อืม
สู้ไปเป็นมนุษย์
<chuckles> หารายได้เสริมเนาะแม่
จ้า ขอบคุณหลายๆ FC ทุกคน ลูกค้า แม่ผู้ซื้ออุดหนุน
ค่ะ
ให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อ วันที่ 17 นั่น
FC เห็นแม่ควงฟ้าขายก็สามารถอุดหนุนได้เด้อค่ะ
แม่น เรียกควักซื้อได้เด้
ควักซื้อได้ราคาถูกถูก
อ ของแซ่บๆ
ของก็แซ่บแซ่บ บักถั่วต้มนี่หวา
<laughs>
นหวานหวานจ๊อยจ๊อยพู้นน่ะ
เออ เปิดจันจิราเว้าคักแท้เด้อ
ขายเบิดซุมื้อพู้นเด้อ ขนาดเพิ่งขายใหม่เนาะค่ะ
<laughs>
ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดของหยังหลายดอกเนาะแม่
ค่ะ แม่น ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ นี่ล่ะก็เฒ่าก็แก่แล้วเนาะ
เฮ็ด ค่ะ
ก็พึ่งบารมีลูกค้านั่นล่ะ ผู้ใดเข้ามาซื้อก็ให้มีดีมีแฮงซุคนเด้อ
<chuckles>
FC เอ้ย
สาธุ
ขอพึ่งบารมีแหน่เด้อ แม่ควงฟ้าก็ได้
ค่ะ
อันตนตอกก็เลยไปนี่ล่ะ
เฮ็ดไปเนาะแม่
เฮ็ดไป
ใครมัน
แล้วแต่สิเมตตา
ก็ออกกำลังกายไปพร้อม
แม่น FC ลูกทุกคนผู้เพิ่นอุดหนุนก็
แม่ก็แข็งแรงเดะได้ออกกำลังกาย
เออ แล้วแต่สิเมตตาเด้อแม่ควงฟ้าไปขอไปนำขอ <chuckles> ไปแลกเปลี่ยน
มื้อนี้ คันถูกเลขกับแม่ควงฟ้าเหมากับแม่ควงฟ้าก็ได้เดะ
เออ แม่นแลกเปลี่ยนกับ FC นั่นล่ะ
จ้า
ไปขอพึ่งบารมี ลูกค้าทุกคนนั่นล่ะ
อืม
ให้มีดีมีแรงทุกคน
สาธุเนาะแม่
ร่ำรวยทุกคนปีใหม่แล้ววันที่17นี่ ให้โชคให้หมานทุกคนเด้อ FC
ค่ะยังอยู่ในเดือนของปีใหม่อยู่เนาะแม่เนาะ
แม่น จ้า
แม่ฝันว่าเขาเอาอิหยังมาให้จ้ะแม่
เพิ่นว่าเขาเอาหยังมาใส่มือให้อยู่
ทองติแม่ หรืออิหยัง
จักอิหยังล่ะมือหรือเอาเป็นก้อนแหมใส่มือหรือสิเป็น50บ่
เออ เออ เป็นไปได้เดะ
แม่นเขาเอาใส่มือให้หรือสิเป็น50บ่มือก็ห้า
อืม
มันเป็นอันก้อนน่ะแหม
ก้อนทองติแม่
ก้อนทองหรืออิหยังบุก้อน
อืม
แม่ก็ตีบ่เป็น แต่ว่าเขาเอาใส่มือให้นี่ล่ะ มันก็เป็นก้อน
อืม
มือก็ห้าก้อนก็เก้าอยู่แต่ว่าหั้นรอเบิ่งก่อน
รอเบิ่งก่อนมื้อออกว่าเถาะไป
รอเบิ่งก่อน มือออก
ผู้ใดติดตามแม่ควงฟ้าจั่งสิเห็นเนาะค่ะ
แม่น แม่น
อื
จั่งสิเห็น ให้โชคมันหมานทุกคนเด้อให้นอนหลับฝันดี
ม เอาใส่บ่ล่ะแม่ 50น่ะ
ก่อนมื้อสิออกก่อน
โอ้ เอาศูนย์นี่ไปก่อน 001ไปก่อนนี่บ่แม่
เอาชุดนี้ไปก่อน แม่นแม่น คันเพิ่นสิให้เพิ่นสิมาย้ำมื้อออกหั้นน่ะ
เอาตัวใดไปก่อนก่อนแม่
001นี่ล่ะ
โอ้ 001ไปก่อน
แม่น กับเลขสองตัวน่ะ
ค่ะ
ติดตามไป
เอาให้แม่ยกให้เบิ่งจักบาทแหน่จ้า
ตัวบอกไปนี่
โอ้เลขบ่หลายหางตัวนี้แม่
แม่น ตัวบอกไปนี่อาจจะไปอันนั้นก็ได้
ไปหยังแม่ไปหยัง
ไปต่างประเทศ
โอ้
มันบ่ทันได้ อันเปิดเขตน่ะนะ
ตำลาววันศุกร์
แม่น มันบ่ทันได้เปิดเขตไปได้
ไปได้แม่นบ่แม่ ไปได้เทิงตำไทยตำลาว
แม่น
โอ
ก็ลองเบิ่ง้โค้งสุดท้ายอีก
ค่ะ ตำลาวแม่ควงฟ้าก็
จ้า
เข้า เข้าแล้วก็หลุด เข้าแล้วก็หลุด แต่ว่าเข้าดู๋
เอาดูอยู่
เข้าดู๋กว่าหลุดอยู่
เออ เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้บอกแหล้วมื้อนั้นเนาะ
เอ้า
มื้อนั้นบ่บอกเลยเมื่อวานนี่แม่นบ่
จ้า ได้90เนาะ อวยหัวขึ้นหัวลง
ได้ 901เออ
ถูกคักเลยคือกัน
ถูกคักเลยบ่มาถ่ายเนาะ
<chuckles>
เห็นเลขอยู่ในหั้นก็เลยบ่ลง
เออ
บ่ลงดอกว่าซั้นบอกจันจิราว่า
ค่ะ
ให้เพิ่นลงซะว่าซั้น
บัดนี้มื้อนี้ได้001
แม่น
โอ้ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ ใกล้สิออกแล้ว เดี๋ยวสิซื้อบ่ทันเดะ
จ้า
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
โชคหมานเด้อค่ะเด้ อ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
เราก็มองบ่เห็นล่ะ หาออกมา
นี่เลขของคุณแม่ 001 ตัดเอาในนี่ 11 เลขเบิ้ล 00 เลขเบิ้ล
อืม
โอ้ย ดึงเอาง่ายปานหยังเนาะแม่
เออ <chuckles>
เออเลขชุดนี้เนาะ
จ้า
ค่ะ อยากเฮ็ดบุญหนุนนำโชคเนาะค่ะ เฮ็ดบุญเพื่อหนุนดวงกะโทรหาแม่ควงฟ้าได้เนาะค่ะ 063-172-9479 เนาะค่ะ
อืม
ถ้าถูกนำกะโทรมาเบอร์นี้ได้เนาะค่ะ
อืม จ้า ขอให้โชคดี
ทำบุญหนุนดวงไปเนาะพี่น้อง FC ค่ะแม่ นี่ก็ขอบคุณแนวทางคุณแม่ควงฟ้าหลายๆเด้อจ้า
จ้าดี
เดี๋ยว
โชคดี
มื้อออกมื้อออกมีนัดกัน
มีชัย ค่ะ
มาหาคุณแม่ใหม่เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าๆ โชคดีมีชัยจ้า